สวัสดีเพื่อนเพื่อนวันนี้ว่างๆมาเที่ยวสวนสาธารณะหาดใหญ่ครับพามาเที่ยวสวนดอกไม้เขาจัดได้สวยงามมากับนี่สวนเทพประทานพร มาเที่ยวกันได้เพื่อนเพื่อนไม่รู้ก็จัดกันมากี่วันแล้วดอกไม้เห็นไหมสดชื่นครับมีป้าย เขียนแนะนำแต่ละแปลงนี่ช่วยห้ามอนี่ซากรป้าเที่ยวซากรต้องได้นายกหาดใหญ่นะครับนี่ก็จัดได้สวยงามดอกไม้สดๆครับไม่ใช่ดอกไม้เองปลูกกันจริงๆสวยจริงๆนี่น้องเออคนกะละกะลุยเม็ดมาใต้โรบมาเซลฟี่กันนี่ก็มี กิ๊กมีแควนว่ามาใต้โรบแต่ช่วงนี้ดอกไม้อย่างสดอยู่ สวยแปลงใหญ่โตกับเอ็นไม้กับ flower flower love ให้รักดอกไม้ออกมาใต้โรบกันได้แล้วแต่ชาติมันฟินมันฟินโอ้โห ก็ <coughs> จีบกันไหมไหมมาใต้โรเป็นว่านี่นี่กระต่ายไม้จันโอ้โหลั่นดอกไม้กระต่ายไม้จันก็มันสวยงามโอ้ดอกอะไรสีชมพูสวยงามโอ้จัดได้อลังการนะ นานนานตีมาเซลฟี่มาควักเพื่อนเพื่อนนะครับในไหนมาเที่ยวแล้วเพื่อเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้มามาใต้ให้เพื่อนเพื่อนก็แลกครับ นี่ครับแต่ละมุมแต่ละโซนโอ้โหมันสวยงามไปหมดครับ เล่นไม้ครับมาเซลฟี่ก็มีกิ๊กก็ป้ามาใต้แล้วครับก็ไม่มีที่ก็มาหาอะไรเพื่อมาเจอเอาแต่นี้ครับตัวศาสนาเตปตานป้อนเล่แต่ละมุมแต่นี้สะพานสั้นใจก็มี โอ้ ญาติมันร้อยมันฟินมันฟินญาติมาใต้วิดีโอไอ้เพื่อนก็แลกให้เข้ามาแลกอันนี้วดใจเพื่อโจวดใจเพื่อเตอเห็นไหมมาปอบกันแต่นี้แต่สวนศาสนาอาจใจนะครับ สวนดอกไม้เตประตานป้อน ไม่แน่ใจกันว่าเขาจะมัดวันไหนเคย ก็รีบมากนะครับรีบมากอืม โอ้มีปลายเกี้ยนเยอะแยะมัดกับมีปางนู่กันเนี่ยปางนู่เขาเขียนปางนู่ เนี่ยมีปางนู่ หน่วยร้อยเขียนไอ้ร้อยลาวนู่ มีไอ้รอบรื่นมั่งมีโอ้เยอะแยะมัดกับมาเตียวกับมีไล่มุม มาให้เตียวมาให้เซลฟี่มาให้เดินชมช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกเดินสูดอากาศโอ้มันสบายมันโล่งออกโล่งใจ ได้เห็นของสวยสวยงามงาม ตั้งดอกไม้ตั้งต้นไม้ตั้งก้นมันสวยสวยไปหมดวันนี้ต้องแต่งกันมาเต็มทีเป้เพื่อมาอ่านนี้มาเซลฟี่ของสวยสวยงามงาม ก็ ว่างๆก็มาได้ครับมาได้ครับนี่จะแล่แต่แล่มุมไหนก็มันกล้วยมันเตะไปหมดญาตินี่เห็นปางนู่ก็มีปางนู่แต่แรกตั้มย่อยโตกับมีเก้าอี้หนังโอ้โหตั้มแบบ อลังการครับสวยๆงามๆเหมือนกันวันเรา อืมแล่ดอกไม้เพลินตากับสุขตาสุขใจ สบายไปหมดลมงักโกรกวันนี้ฝนไม่ตกกับป้าเด็กมาเดินเล่น มีก้องกินก้องร้อยวันนี้ก็มีงานกันมีงานใน ย้อนวันวัน ตลาดย้อนยุคก็มีอยู่กลางๆสวนดอกไม้เนี่ยครับเซลฟี่กันนะเอากันได้เต็มทีเลย อายุไม่เกี่ยง เอาไอ้กลองจัดก็ว่าไม่เปลือเดี๋ยวมันมีแอปแต่งภาพก็ได้เอาไอ้ช่วยปั่นเรือก็ได้เอาเพื่อมาเจอกูกันเดนี้นะครับแล่แต่ละมุมแต่ละเตมันสวยไปหมดกับเนี่ยปางนู่ประตูทรงสู่สงขลาปางนู่ประตูสงขลานี่ต้องปางนู่ยักษ์ปางนู่ยักษ์ปางนู่ก็คือตะนู่นั่งกระติกนะครับมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยไหมมีเก้าอี้ให้นั่งเซลฟี่นั่งโอ้โหมันสวยงาม โอ้ก็ยังไม่ได้มาที่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไล่วันดอกไม้ที่เยี่ยวเองซะแล้ว เนี่ยคงไม่เองไหมก็รดน้ำเนี่ยไม่ก็เดินต่อป้าป้ารดน้ำชีดน้ำตลอดกับดอกไม้สดสด อืมโอ้โหมุมไหนก็ฟินหน่อยว่าเขียนว่าเมียจังลบเรินอ่าเมียจังลบเรินแหล่ใต้รวมไม่ทันเซ็ตที่เอาแค่นี้ก่อนครับพี่